ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาควิชานวัตกรรมเกษตร วิทยาลัยโพธิวิชาลัย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า College of Creative Agriculture for Society ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ และนี่คือบ้านของนักนวัตกรรม บ้านของผู้ที่ขับเคลื่อนองค์ความรู้ด้านการเกษตร ภาควิชานวัตกรรมเกษตร ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 อาคารวิทยาลัยโพธิวิชาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ ที่มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การเกษตร ควบคู่และสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ การเรียนรู้แบบ Active Learning เรียนรู้แบบมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขานวัตกรรมเกษตร หลักสูตรปริญญาตรี 4 ปี ภาควิชามุ่งแก้ไขปัญหาทางการเกษตรอย่างบูรณาการ โดยเชื่อมองค์ความรู้วิทยาศาสตร์การเกษตร เทคโนโลยีสมัยใหม่ และบริบทสิ่งแวดล้อมให้เข้ากับกระบวนการคิดเชิงระบบ เพื่อนำไปสู่การวิจัยและพัฒนาเชิงพื้นที่ ที่ตั้งอยู่บนความต้องการจริงของชุมชน จากเนื้อหาวิชาการในห้องเรียน เราต่อยอดสู่ห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานสากล ผู้เรียนฝึกตั้งคำถามเชิงวิทยาศาสตร์ ออกแบบการทดลองที่ตรวจสอบได้ ระบุสมมติฐานตัวแปร และวิธีการวัดอย่างชัดเจน ปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างถูกต้อง และมีความน่าเชื่อถือ กระบวนการทั้งหมดเน้นลงมือทำจริง ค้นคว้าจริง เพื่อพัฒนาทักษะการวิจัย และต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ประเด็นใหม่ๆ ส่องโลกการเกษตรจากมุมเล็กๆ สู่มุมมองแห่งการพัฒนาที่กว้างขึ้นและยั่งยืน เรียนรู้และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาและลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร โดยบูรณาการองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การเกษตรและเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น ระบบเซ็นเซอร์ ระบบ IoT ระบบติดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์ ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยความเที่ยงตรง และเสริมความยั่งยืนของระบบการผลิตในการเกษตรยุคดิจิทัล โรงเรือนอัจฉริยะ แปลงวิจัยภาควิชานวัตกรรมเกษตร เป็นสถานที่นำความรู้จากห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ สู่การจำลองพื้นที่วิจัยเพื่อชุมชน ระบบเกษตรอัจฉริยะ เกษตรแม่นยำ เราเรียนรู้และประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง เพื่อนำไปสู่ผลิตผลทางการเกษตร ที่มาจากการผสานความรู้ทางด้านวิชาการ และความรู้ด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย สู่การพัฒนาสายพันธุ์พืชที่ตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้เรียนสามารถก้าวสู่สายงานอาชีพได้อย่างหลากหลาย เช่น นักวิจัย นักนวัตกรรมเกษตร นักเทคโนโลยีทางการเกษตร นักวิชาการเกษตร ในหน่วยงานรัฐ และเอกชน ไปจนถึงเป็นผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ผู้เรียนจะได้ผลิตผลงานวิจัย ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบัน ที่มุ่งพัฒนาพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูง ที่ตอบความต้องการทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ให้ก้าวสู่ในระดับสากล และที่นี่ บ้านของนักนวัตกรรม ภาควิชานวัตกรรมเกษตร วิทยาลัยโพธิวิชชาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ